แอนภัทธิราพาลูกชายเข้าสวน ช่วยกันทำมาหากิน งานนี้ชาคริตเลือกคนไม่ผิดต้องบอกว่าล่าสุดแอนภัทธิรานั้นได้พาลูกชายน้องโพเข้าสวน ช่วยกันทำมาหากินเก็บลิ้นจี่บอกเลยงานนี้ชาคริตเลือกคนไม่ผิด เรียกได้ว่าเป็นพระเอกสุดหล่อที่ได้รับฉายาว่าเป็นพระเอกไม้เลื้อยรับชาคริตแย้มนามนักแสดงที่เป็นที่รู้จักกันอย่างเป็นอย่างมากกับซิทคอมเรื่องเป็นต่อ และมีผลงานภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องฮีโร่เพชฌฆาตล่าข้ามโลก และต้องบอกว่าหลังจากพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนามที่ภรรยาสาวคนสวย แอนภัทธิราหลังให้กำเนิดลูกชายน้องโพไปนั้น และต้องบอกเลยว่าตั้งแต่มีลูกมาชาคริตแย้มนามก็ได้สลัดคราบลายเจ้าชู้ไปอย่างถาวรเพราะเจ้าตัวออกอาการเห่อลูกชายหนักมาก และในเวลาต่อมาชาคริตสละฉายาพระเอกไม้เลื้อยถาวร หลังอวดรถป้ายแดงคันใหม่น้ำพักน้ำแรงที่สร้างเพื่อลูกเมียโดยงานนี้ชาคริตก็ได้โพสต์ภาพอบอุ่นและระบุข้อความว่าต้องบอกว่าล่าสุดแอนภัทธิรานั้นก็ได้พาลูกชายน้องโพเข้าสวน ช่วยกันทำมาหากิน เก็บลิ้นจี่บอกเลยงานนี้ชาคริตเลือกคนไม่ผิด โดยงานนี้แอนภัทธิราก็ได้โพสต์รูปภาพ และได้ระบุข้อความว่าช่วยแม่กับพ่อเก็บลิ้นจี่ครับ ลิ้นจี่ต้นนี้อายุ สี่สิบ กว่าปีมีอยู่ สอง ต้น เก็บขายแจกจ่ายหมดอย่างรวดเร็ว ปีหน้าจะลองตั้งใจทำมากกว่านี้ครับสำหรับใครที่รอทุเรียนอยู่ใกล้ได้ทานแล้วแอดชาคริตแอดเขยจาน underscore ชาคริตขอขอบคุณภาพชาคริตแอนน้องโพภาพแหล่งข้อมูลข่าว T-News ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ